มาออกแล้ว ขณะนี้มาน้องแทนเป็นตัวนำ ไหมไทยเป็นตัวที่สองเพชรเม็ดใหม่เป็นตัวที่สามถัดไปเป็นวันแมนโชว์ไปสี่เพชรเม็ดใหม่ผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วมาน้องเทนเป็นตัวที่สองไหมไทยเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นวันแมนโชว์ที่โค้งไปสามขณะนี้ มาน้องเทนเป็นตัวนำคู่กับเพชรเม็ดใหม่ ขณะนี้มาน้องเทนเป็นตัวนำเพชรเม็ดใหม่เป็นตัวที่สอง ข้าวปั้นเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นไหมไทยโค้งไปสิวอกทางตรงขณะนี้ เพชรเม็ดใหม่เป็นตัวนำคู่กับมาน้องเทน ขณะนี้ข้าวปั้นผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วข้าวปั้นเป็นตัวนำเพชรเม็ดใหม่เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ข้าวปั้นเป็นตัวนำเพชรเม็ดใหม่เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ ข้าวปั้นหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสามสองวินาทีเพชรเม็ดใหม่หมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดเจ็ดสองวินาทีไหมไทยหมายเลขหนึ่งชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดเจ็ดศูนย์วินาที